อ่ะเรามา ทำเติมตารางนี้ให้เต็มนะครับเนาะ ตารางนี้มันต่างจากที่สอนนิดนึงนะครับ มันจะขาดอะไรครับ มันจะขาด auxiliary เอ่อ complement นะครับ เนาะ infinitive verb นะครับเรายังมีส่วนนี้ complement เนาะ ถ้าเติมเต็มแล้วมาดูเฉลยกันเลยครับ เป็น where do you go นะครับ When did you go? Sorry, when did you last time learn new something new? นะครับ อ่ะคราวนี้ถ้า verb แท้เป็น verb to be ใช่ไหมครับ แล้วมี verb อยู่ตัวเดียว เราก็เอา verb to be เอาโทษทีครับเรามาดูนี้ก่อน อย่างที่บอกครับ ถ้าพูดถึง เรื่องราวในปัจจุบันให้เราใช้ verb ช่องที่หนึ่งนะครับ do does นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวในอดีตให้เราใช้ did นะครับ คราวนี้มาดูถ้า verb ในประโยคนั้นมี verb ตัวเดียวแล้วเป็น verb to be นะครับ มันก็จะได้โครงสร้างตามนี้ครับ ถ้าเป็น yes no ก็ขึ้นต้นด้วย be เลย subject แล้วก็ตามด้วย complement เลยนะครับ ตรงนี้คือ complement นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น W H word ก็แค่ใส่ W H word มาด้านหน้านะครับ ตามด้วย be subject แล้ว complement นั่นคือโครงสร้างที่ verb เป็น verb to be แล้วมี verb ตัวเดียวนะครับ อ่ะ you are กับ were ใช้ต่างกันอย่างไรนะครับ verb ช่องที่หนึ่งของ verb to be คือ is am are ใช้กับ present time นะครับ was were ใช้กับอดีตอันนี้ โอเค คราวนี้ เขาให้ทำอะไรครับ เขาให้ circle the correct word นะครับ in bold คำ in bold คือคำตัวหนานะมีอยู่สองคำคือ before กับ after ข้อหนึ่ง rules one เขาบอกว่าอะไรครับ in questions with auxiliary คำถามในประโยคคำถามเนี่ย ที่มี verb ช่วยนะครับ ให้เราใส่อะไรครับ do does หรือ did ไว้หน้าหรือหลัง subject เอ่ย คำตอบก็คือ before ด้านหน้านะครับ กฎข้อสองบอกว่าอะไร in questions with be ประโยคคำถามที่ verb แท้เป็น verb to be และมี verb อยู่ตัวเดียวเนี่ย ให้เราวางอะไรครับ is am are was were before subject นั่นเองนะครับ ก็คือตำแหน่ง auxiliary verb นั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ โครงสร้างประโยคคำถามภาษาอังกฤษคืออะไรครับ คือ W H word verb ช่วย ประธาน infinitive แล้วก็ตามด้วย complement นะครับ เนาะ โอเค คราวนี้เรามาดู language bank หน้า หนึ่งสองแปด นิดนึงครับ เนาะ เห็นไหมครับ โอเค เขาบอกว่าอะไรครับ Yes no questions are questions <laughs> ประโยค yes no question คือคำถามนะครับ that only require a yes or no answer ซึ่งเรียกร้องให้เราตอบแค่ yes กับ no นั่นเองนะครับ For questions in the present and past simple สำหรับคำถามนะครับที่อยู่ในรูปปัจจุบันหรือใช้ tense present simple หรือ past simple นะครับ ให้เราใส่อะไรครับ Put the auxiliary do, does, did before the subject นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะตัวอย่างเช่นเลยครับ Does he live here? นะครับนี่เป็น yes no question เพราะฉะนั้นเราตอบแค่ yes, he does นะครับ เห็นไหมครับ โครงสร้างของ yes no question คืออะไรครับ auxiliary verb, subject, infinitive แล้วก็ complement นะครับ ต่อมาครับ โอเค For questions with be คำถามที่ verb แท้เป็น verb to be และมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ให้เราวางอะไร ให้เราวาง put be before the subject ให้เราวาง verb to be เนี่ยหน้า subject verb to be หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า is, am, are, was, were นะครับเห็นไหมครับ Is he married? เนาะคำตอบคือ no, he isn't นะครับ auxiliary verb be นะครับ subject แล้วก็ complement ต่อมาครับ W H questions are questions W H question คือคำถาม which ask for more than yes no answer ซึ่งถามเพื่อต้องการคำตอบมากกว่า yes no นะครับ Use the same word orders as yes no question นะครับ โครงสร้างของ W H question เนี่ยใช้ลำดับการเรียงคำเนี่ยใช้โครงสร้างเดียวกันกับ yes no question เลย แต่ต่างกันที่ตรงไหนครับ ต่างกันที่ W H word จะมี W H question จะมี W H word ด้านหน้านะครับเนาะเห็นไหมครับ ถ้าตัด W H word นี้ออก มันก็จะกลายเป็น yes no question นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดู W H word กันครับ Who เขาบอกใช้กับอะไรครับ ใช้ถึงคนนะครับ Where หมายถึงสถานที่นะครับ What หรือ which นะครับ ใช้ถามเลยถามหาสิ่งของนะครับ คราวนี้ what กับ which ต่างกันนิดหน่อยครับเนาะ Which เนี่ยจะหมายถึงอะไรครับ Which has a limited number of possible answer ก็คือ คำตอบที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันจะน้อยกว่า what นั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างเช่น what music do you like นะครับแสดงว่า music อะไรก็ได้ในโลกนี้เห็นไหมครับมีเยอะมากนะครับคำตอบการที่การที่ music นั้นจะเป็นคำตอบมีเยอะมากเนาะส่วนถ้าเราใช้ which นะครับ which do you prefer football or rugby เห็นไหมครับคำตอบเนี่ยมันจะมีอย่างจำกัดนะครับคือมีสอง choice นั่นเองเพราะนั้น which กับ what เนี่ยมันมันถามหาสิ่งเดียวกันคือสิ่งของแต่คำตอบที่จะเป็นไปได้อะ which จะจะมีจำนวนน้อยนะครับ what จะเป็นอะไรก็ได้นะครับประโยคนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ which แทนก็ได้นะครับเช่น which music do you like นะครับนั่นหมายความว่าคำตอบที่เขาจะตอบเนี่ยมันจะมีอย่างจำกัดอาจจะมีอยู่ สองสาม choice นั่นเองแต่ถ้าเราใช้ what music you like เนี่ยคำตอบเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ในโลกนี้มากกว่า สองสาม choice นะครับต่อมาครับ when ใช้ถามเวลานะครับ how often ใช้ถามความถี่คือบ่อยแค่ไหน How often do you go to English class sorry English lessons คุณเรียนภาษาอังกฤษบ่อยแค่ไหนนะครับ How long นะครับ how long ใช้ถามหาความยาวของระยะเวลาหรือความยาวของอระยะทางนะครับ How long does the lesson last คือ last ตัวนี้นะครับเป็น verb นะครับหมายความว่าดำเนินอยู่แสดงว่าอะไรครับคลาสนี้เนี่ยใช้เวลาหรือดำเนินนะครับกี่นานเท่าไหร่นั่นเองนะครับต่อมาครับ how much กับ how many ถามหาถึงถามหาอะไรครับ quantity คือปริมาณนะครับ how much ใช้กับคำนามนับไม่ได้เช่น how much does this cost เห็นไหมครับราคานะครับมันนับไม่ได้จำนวนเงินนะครับนับไม่ได้เขาเลยใช้ how much How many brothers do you have เห็นไหมครับคำว่า brothers เป็นพี่ชายหรือน้องชายนะครับมันนับได้เขาเลยใช้ many นะครับคุณมีพี่ชายหรือน้องชายกี่คนเห็นไหมครับ ดับเบิลยู เอช word ต่อมาครับ why นะครับถามหา reason แล้วก็ what time ครับแปลว่าถามหาเวลานั่นเองนะครับ